ชิชินักยิมนาสติกมืออาชีพ Ranger กันบินใหม่ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2024 การใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้าง และเหมาะสมกับการนำมาใช้ในรูปแบบไหน สวัสดีครับมาพบกับผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 180,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับวันนี้เราเหลือ Ranger ตัวสุดท้ายที่ยังไม่ได้รีวิวกันในเดือนกรกฎาคมปี 2024 ในธีมกีฬาโอลิมปิก นั่นคือชิชิยิมนาสติกมืออาชีพ Ranger กันบินตัวใหม่ธาตุน้ำที่ไม่ได้เห็นมาเนิ่นนานนั่นเอง โดยชิชิเป็นสายว่องไวที่มีพลังโจมตีรวม1ล้าน3ไม่ได้เยอะอะไร พลังชีวิตก็5ล้าน4อยู่ในระดับกลางๆของสายว่องไว ส่วนระยะยืนครับผมอันนี้เป็นส่วนที่จะต้องบอกไว้เลยว่ายืนค่อนข้างที่จะใกล้มากๆ 180 จุดนั้น ซึ่งมันจะมีปัญหาในการใช้งานเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อไปนั่นเองนะอัตราให้ skill ครับ2 skill เท่ากัน 30% โดย skill ที่ 1 skill damage บวก damage พิษจะมี cooldown อยู่ที่ 12 วิและกว้างเพียงแค่ 240 จุด ส่วน skill ที่ 2 ครับผมจะเป็น skill buff ที่ค่อนข้างช่วยทีมได้ดีเหมาะกับใช้ตีตัวบินนั่นเองนะ จะมี cooldown skill อยู่ที่ 7 วิแล้วก็กว้างอยู่ที่ 300 จุด ส่วนหลบ skill ครับให้มา 30%แม่นยำ skill ให้มา 20 เปอร์ต้า skill ไม่ให้มาเลย cooldown Ranger อยู่ที่ 6.5 วิ และแร่ Ranger 1,320 และ skill ของ Ranger ตัวนี้ของ skill ที่ 1 โยนลูกบอลเป็น damage 24 เท่าบวก damage พิษอีก 2.5 เท่า พร้อมกับการลดหลบหลีกของศัตรู 30% และไว้ใช้โจมตี Ranger ตัวบินนั่นเอง ส่วน skill ที่ 2 ครับผมเป็น skill buff เพิ่มความเร็วการโจมตี 3 เท่า buff เพิ่มแม่นยำอีก 40 เปอร์และก็ buff โจมตีปกติเปลี่ยนเป็นโจมตีพื้นที่นั่นเอง และความสามารถ hyper ครับผมจะเป็นฟื้นฟูแร่ธาตุครับ ความสามารถ 9 ดาวก็ร่างคนคงจะดีที่สุดสำหรับตัวกันบินนั่นเองนะ เมื่อเราเห็น skill ต่างๆนานาครบแบบนี้เนี่ย จะเห็นว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะถูกออกแบบมาให้ใช้ skill ที่ 1 ก่อนเพื่อลดหลบหลีกของศัตรู 30 เปอร์จากนั้นเราจะเน้นไปทางการตีปกติตี crit ซะมากกว่าเนาะเพื่อจัดการตัวบินมากกว่าใช้ทาง damage skill นั่นเองนะ ฉะนั้นแล้วครับผมการใส่เกียร์ผมครับจึงเป็นใส่เกียร์เน้นทาง crit เป็นหลักครับผมไม้ตีลูกขนไก่ปีใหม่ชิ้นที่ 1 2 ครับซันวาพศิวะใส่เพื่อมีหลบ skill ลดแร่และแถมอัปเกรดธาตุไปด้วยและปิดท้ายด้วยแหวนลีโอนาร์ดเชิงประยุกต์นั่นเองเนาะแม้จะไม่ได้ใส่ตรงสายเพื่อใช้ option ที่ 4 แต่ว่าต้องการค่าเกียร์ที่มีใช้ skill ติด crit และก็ต้า skill นั่นเองนะครับก็เลยใส่เกียร์ชิ้นนี้มานั่นเองเนาะเดี๋ยวเราลองไป test กันเลยดีกว่าเนาะพวก status skill ต่างๆนี้ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษแต่ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าจำให้ขึ้นใจนะครับว่าระยะยืนแค่ 180 จุด มันจะเกิดปัญหาสำหรับการใช้งานอย่างแน่นอนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูพวก buff cri ความกว้างของ skill เขาก่อนว่า เฮ้ย มันจะ buff กว้างได้ในระดับไหนกันนะ โดยการตี cri ภาคพื้นเอานี่แหละ ปล่อยบอลนกด่าน 396 มาเลยครับผม ปล่อยชิชิไป มาครับผมไม่ buff หน้าป้อมแต่อย่างใดครับ Ranger ตัวนี้เข้าตำแหน่งแล้วก็ buff เรียบร้อย ดูตี cri นะครับนี่ครับจังหวะนี้ก็ระยะตี cri ของมันจะยืนอยู่ประมาณข้างหน้าเจ้าเพนกวินเนาะแต่ไม่ถึงตัวเจ้าเพนกวินตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแอบสั้นในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะบอกยากเหมือนกันว่ามันกว้างแค่ไหนก็ ต้องรู้ระยะยืนเจ้าเพนกวินนะครับถึงจะทราบว่าตัวนี้เนี่ยมันตี cri หมู่กว้างขึ้นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะลำดับถัดมามาตีที่ด่าน 408 โดยผมจะเอามูลยกลอยแล้วก็อนุบิสไปเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับ โดยอนุบิสมารับ damage เนาะแล้วก็มูลยกลอยมา combo กับชิชิเนาะพอยกขึ้นเลนตัวบินค่อยเอาชิชิไล่ตีตัวที่ลอยอยู่ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าถือเป็นตัวบินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ โอเคมาลองดูกันเลยชิชิ buff ตี cri หมู่เรียบร้อย ยังไงดีรอยกลอยเท่านั้นครับผมจังหวะนี้รอมูลปล่อยยกลอย ยกลอยไปแล้วนี่ยกยังไงแล้วชิชิตีไหม ตีไหมตียังเหมือนจะตีภาคพื้นอยู่เพราะว่าระยะไม่ถึงนะครับสำหรับการตี cri รู้สึกว่าจะไกลไปหน่อยนะนี่ขนาดยืนล้ำหน้ามาเยอะแล้วนะเนี่ยยังตี cri ตัวบินไม่โดนนะครับผมอาปายกอีกรอบหนึ่งได้ยกและเหมือนจะติดตัว damage พิษซะมากกว่าตัวชิชิตีนะครับค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึง ยกตัวหน้าและนี่ครับตี cri ไปแล้วขึ้น cri นะครับผมเรียบร้อย ซึ่งหลายคนอาจจะถามว่าพี่ไอ้180 จุดที่พี่บ่นตอนแรกเนี่ยมันมีปัญหายังไงนะเหรอเดี๋ยวผมพาไปดูตัวบินทั้งหมดในเกมนิดนึงแล้วกันว่ามันยืนจุดที่เท่าไหร่ ตัวแรกครับแซลลี่แม่มดครับผมเขายืนอยู่ที่จุด 180 เท่ากับชิชิพอดีเลย เวลาจะตีป้อมเขาต้องมายืนอยู่ที่จุด 180 ถึงจะตีป้อมเราเริ่มโดนนั่นเองนะครับถัดมาครับเบลล่าบินยืนอยู่ที่จุด 135 ค่อนข้างที่จะใกล้กว่าชิชิเนาะแล้วก็ตัวของเอ็ดเวิร์ดบินครับผมยืนจุด 220 ไกลกว่าชิชินะโคนี่อัลตร้าพิงครับผมยืนไกลกว่าชิชิครับ 205 จุดเมอรี่บินครับผม 210 จุดยืนไกลกว่าชิชิแน่นอนดิลเลอร์ปีศาจ250 จุดไกลขึ้นไปอีกลีโอนาร์ดบินตัวนี้ 190 จุดก็ไกลกว่าชิชินิดหน่อยแต่ก็ยังถือว่าไกลกว่าบราวซานต้า 230 จุดยืนไกลเหมือนกันโคนี่อาริสบินยืนจุด 200 ก็ไกลเหมือนกันตัวของแซลลี่ซานต้า 200 จุดก็ไกลกว่าชิชิอยู่ดีนะและลีโอนาร์ดนักเวทดำยืนจุด 180 จุดค่อนข้างที่จะใกล้นิดนึงและปิดท้ายด้วยโคนี่ที่เป็น meta ตัวบินในปัจจุบัน 120 จุดก็ไกลไปอีก ทุกคนจะสังเกตให้เห็นได้เลยนะครับว่าโดยส่วนใหญ่ของ Ranger ตัวบินแล้วเนี่ยมักจะยืนไกลกว่าตัวของชิชิเวลาเข้าตำแหน่งและตีป้อมนั่นเองนก ซึ่งมันจะส่งผลอย่างไรเนาะเดี๋ยวผมลองจับ test ที่ด่านยากให้ดูละกัน เอาให้เห็นเป็นตัวอย่างไปเลยพร้อมกับคำอธิบายนั่นเองนะครับ ด่านยากที่มีตัวบินผมขอ test ที่ด่าน 18 ละกันนะครับ มาลองดูกันนิดนึงเนาะว่าตัวบินฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเวลาเจอชิชิของเรานะ นี่ครับศัตรูเดินมาเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ตัวบินของด่านนี้ค่อนข้างที่จะยืนไกลหนึ่งและชิชิโดนตีตายไปแล้วนะครับ จังหวะนี้นะผมจะปล่อยตัวชนเยอะนิดนึงแล้วกันนะครับนะ มาชิชินี่ครับตัวบินเขามาถึงจะออก skill damage ใส่ตัวชิชิเราฆ่าตายได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ จะเห็นถึงความบางของชิแล้วนะอันนี้ผมใส่เกียร์ค่อนข้างที่จะจัดเต็มด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือชิชิเนี่ยยืน 180 จุดถูกต้องไหมผมพอยืน 180 จุดปุ๊บเนี่ยกว่ามันจะเดินเข้าตำแหน่งมันต้องเดินทางระยะที่ไกลมากๆ ซึ่งพอเจอตัวบินที่มันยืนไกลกว่าตัวชิเนี่ยมันจะเข้าตำแหน่งก่อนนั่นเองครับผมเช่นพวก 220 จุดตัวโคนี่บินใหม่เมื่อสักครู่นี้เนาะพอเข้าตำแหน่งก่อนปุ๊บมันสามารถโจมตีตัวการบินเราให้ตายก่อนที่ตัวการบินเราจะได้ตีมันนั่นเองนะครับผมนี่ก็เลยเป็นข้อเสียสาเหตุหนึ่งที่เห็นได้ค่อนข้างที่จะชัดในรอบนี้นั่นเองนะว่าเฮ้ยเนี่ยตัวบินมันยืนไกลเนี่ยพอเราปล่อยชิชิออกมาชิชิเราโดน skill damage ของไอ้ตัวเนี้ยฆ่าตายก่อนทุกรอบเลยเพิ่งปล่อยมาดูดิยังไม่ทันเข้าตำแหน่งเลยตายไปแล้วนะครับแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย นี่จึงเป็นข้อเสียหลักของเจ้าชิชิเนาะบวกกับตัวมันบางโดยดั้งเดิมของมันอยู่แล้วแม้จะใส่เกียร์จัดเต็มก็ตามแต่เนี่ยก็เลยการใช้งานอาจจะยังมีปัญหามากอยู่พอสมควรตรงที่จุดยืน 180 จุดนี้เองทำให้ combo ในฝันที่เราเคยคิดกันไว้เนี่ยโอ้โหมูลยกลอยแล้วตัวนี้ buff cri หมู่ตีเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยตัวบินหายเรียบอะไรประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้ยากมากๆนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมได้มีการจับมาลอง test เล่นอยู่นั่นเองนะครับผมโดยไปเจอตัวบิน อย่างทีมนี้ครับใช้กบน้ำบินธาตุเดียวกับเจ้าชีชีนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเวลาผมไปตีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองเนาะ ก็หลักๆครับผมสำหรับเจ้าชิชิเวลาเราปล่อยออกมาเล่นเป็นทีมเนี่ยถ้าทีมมี buff ก่อนเลย buff heal เลือดก็น่าจะพอเล่นเป็นทีมได้อยู่แต่ว่ายังไงยังไงก็รับ damage ได้ค่อนข้างที่จะยากอยู่เดี๋ยวดูนะผมบาวร็อกน็อก damage ตู้มเดียวตายไปเลยครับผมตรงเรมเห็นไหมบินเป็นวิญญาณไปเลยแล้วก็การทำ damage ของชิชิครับหลักๆจะออก damage skill กันไปเนาะเพื่อให้กบน้ำบินเนี่ยโดนลดหลบหลีกไปก่อน จากนั้นตัวกบเนี่ยจะถูกตีคาง cri นั่นเองนะผมเพราะว่าเราเน้นให้มันตี cri หมู่กันเป็นหลักเพื่อฆ่าตัวบินเนาะทำไมถึงค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับการตี cri มากกว่าการใช้ทาง damage skill นะครับเป็นเพราะว่า skill มันเอื้ออำนวยด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวบินในปัจจุบันเนี่ยหลายคนน่าจะสังเกตเห็นกันนะครับว่า เขาเริ่มจะไม่ค่อยใส่ค่าหลบหลีกตีปกติของ Ranger แล้วนั่นเองเนาะมักจะใส่หลบ skill ต้าน skill กันเป็นหลักแล้วก็ปล่อยตัวไวทำ damage หนักๆอะไรประมาณนี้เนาะทำให้เมื่อไปเล่นทางคีของตัวกันบินจะตีค่าตัวบินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับอีกหนึ่งทีมละกันเดี๋ยวดูนิดนึงละกันสำหรับ replay ว่าเขาใช้ตัวบินอะไรนี่เนาะเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าการใส่เกียร์เขาก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะจะเห็นได้ว่าไม่มีค่าหลบหลีกเลยมีแต่หลบ skill กับต้า skill กันเป็นหลักเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนมักจะใช้เซลลี่หมากลุกหรือว่าตัวของมูนไดเอทเป็นตัวกันบินโนะก็พวกนั้นจะเน้น damage skill กันเป็นหลักเขาเลยเอามากันทาง skill มากกว่าการตีปกติทาง cri นั่นเองก็เลยเข้าทางตัวชิชินะครับป่ะดูอีกหนึ่งรอบไปครับผมว่าเป็นไงบ้างนะถือว่าดีนะครับโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยเอามาฆ่าพวกตัวบินนี่โอเคอยู่สำหรับทางคีตีเข้าค่อนข้างที่จะง่ายเนอะแต่ประเด็นคือมันยืนไม่อยู่นี่แหละจะตายไปอีกแล้วนะครับ ไปเขาพายุมาก่อนจังหวะที่หนึ่งครับผมและจังหวะนี้เราพายุสวนกลับทันทีและวิ่งยัดเลยนะครับให้เขาไม่มีทางได้เล่นค่าชิชิของเรานะครับจังหวะนี้เราแช่คืนไปอีกหนึ่งทีแล้วยังไงชิชิหายหมดแล้วเราต้องปล่อยตัวใหม่มาและฆ่าไปแล้วครับผมตัวบินไปแล้วหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวนี่ครับค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดหนึ่งเนาะตัวบินก็ยังเหลือรอดอยู่ถ้าชิชิเราไม่ได้ยืนนะครับค่อนข้างที่จะแอบตายง่ายหนึ่งนี่ตายไปแล้วโดนคริป่ะเดี๋ยวไปดูหนึ่งตาดีกว่านะตาสุดท้ายนี้ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับการดูตัวบินเป็นหลักเนาะเพราะว่าเขาใช้9ดาว max เลยสำหรับตัวซาลี่พูดซันต้าเนาะแล้วก็ใส่เกียร์ก็บินไวมีหลบ skill มีตั้ง skill ในระดับหนึ่งเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาครับปล่อย Ranger กันมาเลยจังหวะนี้แล้วก็เขา9ดาว max ค่อนข้างที่จะปล่อยตัวเร็วหนึ่งเราต้องเอาตัวกันบินมาฆ่าให้ได้เร็วมากที่สุดครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะชิชิปล่อยมาเรียบร้อยตัวที่1ครับผม ยิง damage skill ไปครับลดหลบหลีกเรียบร้อยจากนั้นเราตีปกติทาง cri ป่ะนี่ครับผม cri ไปแล้วหนึ่งดอกติดหัวกะโหลกดื้อด้าน7วิป่ะนี่ครับติดกันรัวๆถือว่าออก skill damage ติดหัวลดหลบหลีกปุ๊บก็ตีทาง cri ตายได้ทันทีเลยนั่นเองนะเพียงแต่ว่ามันมีดื้อด้านมันก็เอาดื้อด้านนั้นตีป้อมได้อยู่ก็น่ารำคาญอยู่กันสำหรับตัวบินตรงนี้นะครับแต่ก็ถือว่าตีได้เร็วนะครับค่าตัวบินพวกนี้เร็วแม้จะ9ดาว max ก็ตามแต่ยังดีเขาน่าจะไม่ได้ใส่ค่าพลังชีวิตครับมันก็เลยไม่ได้ถึกเวอร์ทำให้เราตีเข้าและตายค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายเราก็ชนะได้โน item เรายังเหลือเต็มรีเลือดป้อมได้นั่นเองแบบนี้นะครับและเราก็ตีเขาป้อมแตกก่อนเดี๋ยวลองเล่นให้ดูบ้างเจอโคนี่อลิสบินโอ้ใส่เกียร์เต็มเลยว่ะ มีต้า skill 2 จุด มีหลบ skill จุดหนึ่งความเร็วการเคลื่อนที่ 2 จุดครับ โอ้โห ความเร็วการโจมตีเอาว่ะเขาใส่อย่างตึงเลยทุกคนเอามาลองดู ผมเอาเอเลนออกแล้วใส่ชิชิเข้ามาแทนนะครับผมเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์การใช้งานดีกว่าว่า ตึงขนาดไหนกันเชียวชิชิอ่ะ มาครับ Meteor พายุโอ้โหมันใช้หมดเลยว่ะ จังหวะนี้เขาใช้หมดเลยครับผมสำหรับ item ไม่เป็นไรเราเล่นยื้อๆอย่างนี้แหละ พายุคืนไปก่อน ไปครับผมจังหวะนี้ยัดบ้านเขาเลยไหม กดอมตะไปก่อนนะครับโอ้ตอนแรกว่าจะกดไว้รีเลือดป้อมลืมไปไม่เป็นไรครับผมเราเชื่อมั่นในชิชิต้องฆ่าตัวบินได้นะครับ จังหวะนี้โอ้ซ้อนกันหลายตัวอยู่เหมือนกันครับสำหรับตัวบินนะครับ หายหมดแล้วเมื่อกี้นี้ เหมือนจะโดนทางคริเรามาหายวับอยู่โอเค นะถ้าตัวภาพคืนตีไม่โดนชิชิแล้วชิชิยืนอยู่ได้ มันก็จะได้เล่นทรงประมาณนี้นะครับนะก็โดนสถานงานอยู่เนี่ยยืนอยู่หลังยมทูตบวกไป 43 แต้มครับผมตาถัดมากันดีกว่าตัวบินอยู่ไหนหาตัวบิน โอเคเจอแล้วครับ double บินครับผมดูใส่เกียร์นิดนึงนะหลบ skill ต้า skill ต้า skill ไม่มีหลบหลีกแต่อย่างใดและตัวนี้ก็เช่นกันครับผมหลบ skill ต้า skill และไม่มีพลังชีวิตนะ เจอตัวบิน2ชิชิจะไหวไหมหรือโดนภาคพื้นตีตายก่อนนะครับ เนื่องจากความบางดั้งเดิมของมันเองนะลองดูละกันนะครับชิชิก็ต้องใช้เวลาเดินเข้าตำแหน่งนิดนึงตายไปแล้วครับผมดอกแรก ยืนใกล้ไงยืนใกล้ไงจังหวะนี้ไม่ได้ฆ่าตัวบินครับผมโดนเขาฆ่าก่อนนะครับตัวบินเขาจะเข้าตำแหน่งก่อนเราอย่างแน่นอนเนาะก็อาจจะมีแม่มดนิดนึงนะครับยืน 180 จุดก็เข้าตำแหน่งพร้อมกับชิชินั่นเองนะอาจจะให้ชิชิได้เล่นก่อนนิดนึงนะโอเค ได้ฆ่าไม่ชิชิคริไปแล้วหนึ่งดอกยังไม่ตายว่ะยังไม่ตายครับผมจังหวะนี้ชิชิ ยังไงคริตายเรียบร้อย2ตัวโอเคสวยงามอมตะไปก่อนอุ้ยว่าจะเก็บไว้รีเลือดป้อมลืมอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรปล่อยไป ยังไงดี ชิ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 ฆ่าหน่อยพี่โอ้โหไปลดหลบหลีกศัตรูเรียบร้อยคริ1ทีไม่ตาย2ทีไม่ตาย3ทีตายโอเค โอเคติดดื้อด้านต่อไปได้อยู่เรียบร้อยครับผมภาคพื้นเราชนะ นะมันจะเล่นยากอย่างนี้นี่เองแล้วมันจะไม่เหมือนกับการนำมาใช้เหมือนหมากรุกนะครับผมหมากรุกนี่คือยืนอยู่ที่จุด300นั่นเองครับพอเข้าตำแหน่ง300ปุ๊บมันจะเห็นตัวบินกำลังบินอยู่และตัวบินยังไม่เข้าตำแหน่งเราสามารถใช้ skill move ไปข้างหลังของเจ้าเซลลี่เนี่ย move ศัตรูไปก่อนได้และลดความเร็วศัตรูเคลื่อนที่กลับมาด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถมีจังหวะตีตัวบินตายก่อนที่เขาจะเห็นเราได้แล้วก็เราจะสามารถตีเขาตายได้ก่อนที่เขาจะตีป้อมเราได้แต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยโอ้ศัตรูต้องมาชิดหน้าบ้านเรามากเลยครับผมและมีโอกาสที่จะ ลดเลือดป้อมเราไปก่อนสักดอก 2 ดอกแล้วชิชิถึงจะเริ่มตีและอาจจะยังไม่ตายด้วยอาจจะลดได้อีกสักดอก 2 ดอกแล้วถึงจะค่อยฆ่าเขาตายในภายหลังได้นั่นเองนะดังนั้นแล้วเนี่ยบทสรุปสำหรับเจ้าชิชิเนี่ยผมต้องบอกนะที่นี้ไว้เลยนะครับว่าพอใช้เป็นตัวการบินได้ไหมต้องบอกได้เลยว่าใช้ได้อยู่ครับเพียงแต่ว่าระยะยืน 180 จุดนี้เป็นปัญหาอย่างมากตามที่อธิบายกันไปนั่นเองแล้วก็ความบางโดยดั้งเดิมของมันครับแม้ผมจะใส่ค่า status หลบครบ 80 ต้าน skill เกือบ 90 ก็ตามก็ยังทำให้มันยืนโดยปกติไม่ได้ครับผมต้องหวังพึ่งทีมค่อนข้างที่จะมากดันระยะไปเนอะแล้วค่อยปล่อยมันมาภายหลังให้แบบยืนไกลๆคอยตีตัวบินที่หลุดเล็ดลอดมาใกล้หน้าป้อมแล้วนั่นเองนะภาพรวมก็เลยดูการใช้งานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แนะนำว่าถ้ามีตัวการบินตัวอื่นก็ไปใช้ตัวอื่นจะดีกว่าเองตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นที่จะต้องหยิบมาใช้สักเท่าไหร่เนาะตัวบินพวกอาริสบินธาตุไฟเนี่ยไม่ต้องเอาตัวชิชิเพื่อนำมาเคาน์เตอร์ธาตุตรงกันข้ามในการฆ่าตัวบินก็ได้นะครับเอาธาตุเสมอทางอย่างหมากรุกก็สามารถฆ่าได้โดยการ move เพียงดอกเดียวแล้วนั่นเองนะแต่ถ้าใครไม่มี Ranger การบินและเปิดได้ตัวนี้มาใช้ได้ไหมตอบได้เลยว่าใช้ได้อยู่ครับถือว่าถูถ่ายไปก่อนจนกว่าจะมีตัวการบินดีๆที่เราเปิดได้และนำมาใช้แทนได้นั่นเองนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย